สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำจี๊ดจ๊าดอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็แวะมาเก็บคลิปไปฝาก FC ชดเชยที่ หายไปนานเนาะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ขายดิบขายดีเช่นเคยนะครับ ลูกค้านั่งกันหลายโต๊ะเลย
ผัดไข่ชิ้นหนึ่งสะบัดน้ำให้แห้งนะหนู พี่ไม่ล้าได้แล้วค่ะ
คอหมูย่าง ไข่แมงดา
พี่ตั้มกำลังไปหมักเพิ่มอยู่นะคะ320 บาทจ้ะพี่มี92ถุงคือปูม้ากับไข่ปูนะคะแล้วก็72ถุงคือน้ำตกกับยำกระเฉดค่ะ
วันนี้ลูกน้องก็มาแล้วนะครับ
ต่อไปเป็นสามเห็ดหมูสับกับยำรวมมิตรทะเลโต๊ะ อ๋อนู่นอ่ะฮะโต๊ะเก้าอยู่ตรงนู้นเหรอ แล้วก็ต่อด้วยยำไข่แมงดา1นะคะต่อด้วยยำวุ้นเส้นหมูสับ1นะคะ มีบินอะไรอ่ะ เขาจดด้วยไหมอ่ะ บินไหน ไม่ได้เขียนเป็นบินไหนเหรออันไหนอ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่เธอเสียแล้วไม่ใช่เหรอ
เสียบแล้ว
เสียบแล้วแต่ว่าไม่ได้จบอีกก็เนี่ย
ทำลื่นดีวันนี้อารมณ์ดี
<laughs>
ไม่แทนคุณมันกลับโรงเรียนช้าไงพี่วันเนี้ย กัปตันหลอกให้พ่อไปรับแล้วรอบหนึ่งพ่อมันกลับมาตัวเปล่าลูกอยู่โรงเรียน กำลังทำรวมทะเลนะคะ
รวมทะเลนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยสามเห็ด หนูแป๊บนึงลูก สามเห็ดหมูสับ อันนี้คือ300ใช่ไหมยังไม่ได้หักที่พี่ทำบุญใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวฝากทำบุญด้วยกัน
ตอนนี้ยิ่งมากเวลาไปตามมอน่าจะต้อง กี่โมงแล้ววะ6 โมง
ขนาดหนูใส่พริกติ๊ดเดียวลูกค้ายังบอกว่ารสเผ็ดหน่อยนะคะ แม่ค้าเลยไม่รู้จะใส่ยังไงเลยพี่ วันนี้พริกมันน่าจะ เอาเรื่อง เดี๋ยวบางคนบอกว่าเห็นแบบใส่พริกนิดเดียวมันจะไม่ได้รสชาติเลยแต่มันเผ็ดนะคะเนี่ยถามลูกค้าในร้านได้ ลูกค้าต้องเบรก อันนี้เป็นยำรวมทะเลนะคะจะ70 บาท70 บาทนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นน้ำยำเห็ดนะคะ จะเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยน้ำยำเห็ดเพราะว่ามันจืดถึงสะบัดน้ำมากแบบหมดแค่ไหนมันก็ยังมีอยู่อะค่ะน้ำอะ
ยำไข่แมงดาได้ยังคะ
พี่ระวังเรา กำลังจะทำต่อคืนนี้ค่ะไข่แมงดาอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะพี่ เมื่อกี้หนูอ่านแล้วนะแป๊บเดียวค่ะ ยำสามเห็ดนะคะ ไข่แมงดาหนึ่ง
อยู่ตรง ราชา ร้านนู้น ตอนนี้นะ ตอนนี้ร้านนู้น
พอดีมันมีน้ำแข็งอยู่นิดนึง หนึ่งตัวนะคะไข่แมงดาจะ90 บาทนะคะ
นี่นะครับ 90 บาทนะครับ
แกงไก่ค่ะหน้าตู้เลยจ้ะพี่ เท่าไหร่คะ90 บาทจ้ะหนึ่งตัว ต่อไปเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับของใครจ๊ะ
โอนแล้วนะคะ
ค่ะลูกค้า
มีดูนะ
มันใหญ่ไหม ค่ะเดี๋ยวทานเราค่อยคลุกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
มีช้อนพลาสติกถ้วยไหมคะ
มีค่ะขอถ้วยกับช้อนให้พี่ชุดหนึ่ง วุ้นเส้นหมูสับวุ้นเส้นหมูสับอยู่ไหมจ้าลูกค้า
มีเบรไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่านให้เขาก่อน วุ้นเส้นหมูสับ ปูม้า เนี่ย เมื่อกี้เห็นเสียบอยู่นะ
ใช่อยู่ข้างล่าง
บินนี้
ตอนนี้ ก็เสียตอนนี้
อ๋อคืออันนี้ใช่ไหม
ข้างหลังอันเนี้ย พี่เขามาเสียต่ออย่างเงี้ย
โอเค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  เท่าไหร่คะสแกน จ้าของพี่70 บาทจ้ะพี่ อ่า เล่นเอาแม่ค้างงเลย บินซ้อนกันหาอยู่นะบินอยู่ไหน ทำไมถึงไปเขียนแผ่นเดียวกันได้ แม่ค้างง ค่ะพี่สักครู่ ทำไมถึงไม่เขียนแผ่นเดียวกันได้ อ๋อ บินเปล่าใช่ไหม
มันบินเปล่าไม่มีอะไรนี่ ก็เขียนนี่เขียนให้กระดาษ
เขาเสียบหนูให้เขาเสียบเองพี่บินเปล่าเพราะเขาจดไว้ พี่ระวังร้อน เป็นเส้นหมูสับ
นี่นะครับ
70 บาทนะคะเหมือนกัน เรียบร้อยแล้วจ้าพี่ เสร็จแล้วจ้าพี่กันนะ จ้า ขอบคุณมากนะคะพี่ สั่งอะไรเลยนะ
อ๋อยำหมูเส้นใส่หมูสับหมูยอแล้วก็ไข่แดง เท่าไหร่คะ
มันจะ90 บาทนะ
ค่ะ
หมูสับหมูยอแล้วก็ไข่แดงเนาะ
ค่ะ
ใช่ ข้าวไข่แดงจ้าจ้าเดี๋ยวถือไว้ก่อนนะ ใส่กระเฉดไหมใส่ค่ะโอเคยำแบบใส่กระเฉด
วันนี้ร้านน้ำหยุดได้ไง
จ้าร้านน้ำหยุด
ปกติไม่เคยหยุดเนาะ
สงสัย เบื่อฝน ปกติเขาจะหยุดเดือนละ1 ครั้ง
อ๋อ
เดือนละครั้ง2 ครั้งประมาณนี้ค่ะพี่ไม่เกินนี้ ไม่ต้องเผ็ดมากเนาะ
เผ็ดได้ค่ะพี่
เผ็ดได้โอเคบอกได้เลย วุ้นเส้นหมูสับหมูยอเพิ่มไข่แดงนะคะรสจัด90 บาทนะคะเมนูนี้ เพิ่มไข่แดง2 ลูก เอาถ้วยด้วยไหมจ๊ะ ลูกค้าว่าไงนะ โอเค จ้าเดี๋ยวลงไปเก็บเงินนะคะ วันนี้ปูไม่ทันทำไม่ทันไม่ใช่ไม่ทำ ปูมาสายนิดนึงค่ะ เผ็ดเผ็ดกลางใช่ไหมคะพี่100เลยนะ
วันนี้ร้านพร้อมใจกันหยุดเยอะนะครับร้านกะเพราก็หยุดเนาะ
เขาน่าจะดูเรดาร์เลยค่ะพี่แต่เผอิญว่ามันไม่ตกอะค่ะ
อ๋อ <laughs> บางทีเรดาร์ก็ผิดพลาดได้เนาะ
เรดาร์ผิดพลาด
แต่ดีแล้วครับไม่ตก
หนูก็กลัวว่าจะตกตอนแรกอะ ปูมา90นะคะถ้าไซส์นี้จะใส่4ตัวนะคะ
นี่นะครับปูม้า ครับ
จะบอกว่าก็ไม่เล็กนะพี่
แต่จะเป็นปูสดๆเลยนะครับที่นี่
เป็นปูเป็นวันนี้มาแบบเป็น
ครับ
ให้ลูกน้องทำ แต่ถ้าจะให้ดีต้องทิ้งไว้1 คืนนะคะหนูว่า น็อกน้ำแข็งไว้1 คืนอ่ะมันจะปล่อยเนื้อไงถ้าอย่างเงี้ยคือมันมีเนื้อแต่ว่ามันสู้ทิ้งไว้1 คืนไม่ได้ แต่นี้ทิ้งไม่ได้มันไม่มีของจะขาย
อ๋อ
ของไม่มีจะขายรอของกว่าจะมาวันนี้ ของพี่ข้าว ของพี่เป็น100 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีข้างล่างแล้วนะ ของยำหอยนางรมค่ะของพี่อันนี้เหรอคะจากแป๊บนึงนะคะ
พอดีเมื่อสักครู่ลูกค้าเขาเขียนบินใบเดียวกันเนาะมีด้านหน้ากับด้านหลัง <laughs> หาบินไม่เจอ งงนะครับ
ยำหอยนางรมจะ90 บาทนะคะตัวใหญ่เลย ปกติไม่ค่อยได้ตักเอง นี้จะเป็นยำหอยนางรมนะคะ 90 บาท
นี่นะครับ 90 บาท
มีคอยฟังลูกค้าด้วยนะลูกค้าเรียกหรือเปล่า เก็บตังค์เหรอ สักครู่นะคะ บอกว่าให้ออกมาหมักข้างนอก
<laughs> โอเคนะครับ
เริ่มอีกแล้ว
ฝากกันไว้นะครับ
พี่อูบอกเริ่มอีกแล้ว
<laughs>
หนูบอกให้เขามาหมักข้างนอกจริงๆเพราะว่าเนี่ยตัวมันน้อยมันทำงานเก่งก็จริงแต่มันก็ไม่ทันเวลานั้น
อ๋อ
ดื้อนะไม่ใช่ลูกน้องนะพี่ตั้มอ่ะดื้อพี่
<laughs> โอเคก็ฝากกันไว้นะครับกับร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แป๊บนึงนะหนูขอเก็บเงินแป๊บเดียวค่ะ